กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศว่ามีความกดอากาศต่ำนะครับเนื่องจากว่าความร้อนปกคลุมประเทศไทยทำให้มีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ครับซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศร้อนแล้วครับ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีใช้สายยางฉีดน้ำคลายร้อนให้กับนกแก้วมาคอและหมีขอที่นำออกมาโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวชมรวมทั้งสัตว์ชนิดต่างๆกว่าสามร้อยตัวเพื่อลดความเครียดและป้องกันการเจ็บป่วยของสัตว์ที่ต้องอยู่กับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศประเทศไทยมีสภาพอากาศร้อนจัดอุณหภูมิสูง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ที่จังหวัดมหาสารคามเจ้าของร้านขายต้นไม้ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามเพิ่มปริมาณการรดน้ำต้นไม้จากวันละหนึ่งครั้งเป็นวันละสามครั้งและกางตาข่ายกรองแสงป้องกันต้นไม้แห้งตายในช่วงที่มีแดดร้อนจัด ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ประชาชนจำนวนมากเดินทางมาท่องเที่ยวเล่นน้ำคลายร้อนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่บริเวณหาดปราสาททองตำบลเย้ยปราสาทอำเภอหนองกี่อย่างคึกคักโดยแหล่งน้ำแห่งนี้มีเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่และยังเป็นแหล่งน้ำดิบผลิตประปาในเขตอำเภอหนองกี่อีกด้วยครับ